สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้มาทำคลิป ที่ศาลหลักเมืองสระบุรีครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างในศาลหลักเมืองนะครับไปกันเลยครับผม นี่นี่นี่ โอ้วันนี้มาลมแรงมากครับนี่ครับเราเข้ามาทางประตูนี้นะครับ ถ้าข้ามทางรถไฟจากสระบุรีมาทางหนองแคนะครับ เราจะมาจอดตรง ข้ามสำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับนี่เข้ามาทางประตูนี้ แล้วเราก็จะเจอศาลหลักเมืองนะครับ แล้วเราเข้าไปครับว่ามีต้องซื้ออะไรมั่งว่ายังไง ไปเลยครับ โอ้คนก็เข้ามากันเรื่อยๆ อันดับแรกวันนี้ลมแรงมากเลยอันดับแรกเราก็มาซื้อ เครื่องบูชาศาลหลักเมืองก่อนนะครับ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้เป็นชุด
ชุดหนึ่งอันไหนคะ
ชุดหกที่เท่าไหร่ครับ
เก้าห้าค่ะ
เก้าห้าแล้วก็มี
ค่ะ อันนี้ห้าสิบห้า
อันนี้ห้าสิบห้าโอเคครับ
ชุดหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ
โอเคเนี่ยนี่อย่างเงี้ย
อันนี้เก้าอย่างสองร้อยค่ะ
อันนี้เก้าอย่างสองร้อย
ค่ะดอกไม้ธูปเทียนธรรมดาก็ยี่สิบบาทนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าห้าอย่างร้อย
โอ้จะห้าอย่างนี่ห้านี่ห้าอย่างร้อยหนึ่ง
ห้านี่ห้าอย่างร้อยหนึ่ง
โอเคครับ
เลือกเลยได้เลยนะคะ
ครับผมมาก็มาที่นี่นะครับสระบุรี ศาลหลักเมืองสระบุรีเข้าไปดูข้างในครับศาลหลักเมืองมีอะไร ถ้าเราซื้อของไหว้เมื่อกี้นะครับ อันดับแรกเราก็มาจุดธูปจุดเทียนก่อนถอดรองเท้าก่อนนะครับขึ้นไป ครับ จุดธูปจุดเทียนตรงนี้ก่อน แล้วก็ว่าคำกล่าวบูชาพระองค์ สักการะองค์พระหลักเมืองนะครับ เรามีสิ่งอยู่ตรงนี้ เรามาจุดธูปจุดเทียนกัน พอเสร็จแล้วก็ เอาพวงมาลัยมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาจุดน้ำมันตะเกียง เกียงจะมีอยู่หนึ่งจุด สองจุด สามจุดสี่จุดนะครับตะเกียง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในศาลหลักเมืองครับโอ้วันนี้คนเยอะมาก แต่ถ้ามาต้นปีคนจะเยอะมากกว่านี้นะครับ ครับ ข้างในครับ เป็นอย่างนี้ครับ มาปิดทองข้างใน กับผ้าสามสีนะครับ นี่รอสิบมาเอง รอสิบ เทวา คามชัยศรี เป็นบริวารพระโยม มีหน้าที่นำวิญญาณของมนุษย์ผู้ทำบาปไปสู่ยมทูต องค์นี้ก็เป็นพระทรงเมือง เป็นเทพารักษ์ษาการปกครองและกระทรวง กระทรวงทบวงกรม ต่างๆดูแลทุกสุขของประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นี่พระเสื้อเมืองเป็นเทพารักษ์คุ้มครองป้องกัน ทั้งทางบกและทางน้ำ คุ้มกำลังไพร่พลแสนยากรรักษาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขปราศจาก วินาศศัตรูนะครับ ศาลหลักเมืองสระบุรีครับเดี๋ยวพาเดินวนรอบๆครับ ว่าอยู่ตำแหน่งตรงไหน โอ้ เก่าแก่มากครับ มีเมืองก็ต้องมีศาลหลักเมือง ประจำจังหวัด อยากให้คนสระบุรีมาไหว้มากราบไหว้ครับมาอาศัยอยู่ก็มาไหว้ได้นะครับ ขอพรให้ท่านคุ้มครอง เกี่ยวหน้าที่การงาน ให้เป็นสิริมงคลกับเรา ได้โอ้โหลมแรงมาก สุดยอด ลมหนาวมาเมื่อไร ใคร ของใครเนี่ย มีเปล่า คำกล่าวบูชาสักการะ องค์พระหลักเมืองตั้งนะโมสามจบนะครับ สีโลเมเทพา เทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง พระภูมิเทวานัง ที่ทูมจับปุ สังสักกา ละวันทนัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลินัง อุทกังวลัง เตเปตุเหอนุรักขันตุ อโลทเยนะ สุเขนะจานี่ครับ แล้วก็ขอพรกันเลยนะครับ ส่วนทางนู้นเดินหน้าไปก็เป็นทางกรมตำรวจนะครับตรงข้ามก็เป็นวัดศาลาแดงนะครับ คลิปที่ศาลหลักเมืองสระบุรีก็ขอจบเพียงแค่นั้นครับ เราจะไปมูที่ไหน จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ช่วยติดตาม ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ